ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับวันนี้ผมจะติดตั้งโคมไฟนะครับซึ่งเป็นโคมไฟ ยี่ห้อ CROSS นะครับ ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยนะครับ เนี่ยครับ ก็แพ็คใส่กล่องมาเป็นอย่างดีนะครับ สวยงามนะครับ ลูกค้าน่าจะซื้อมาจากโคมโปนะครับ โคมโบนหรืออะไรเนี่ยนะครับ อุปกรณ์ที่มาข้างในนะครับที่ให้มาก็จะมีพวก เนี่ยครับอันนี้จะเป็น connector นะครับสำหรับกันน้ำนะครับเพราะว่า มันจะเป็นชุดโคมไฟกันน้ำนะครับแล้วก็มีพุกนะครับพุกเบอร์7นะครับแล้วก็มีน็อตนะครับ เนี่ยนะครับ อุปกรณ์ที่ให้มานะครับมวยงงนะครับ ตอนแรกผมก็ไม่เคยติดตั้งยอมรับครับยี่ห้อนี้มันทำมา ไม่เคยติดตั้งครับมีหลากหลายครับ นี่แหละครับ ไอตัวสปริงเนี่ยแหละครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเนี่ยนะครับ อันนี้ เป็นแหวนนะครับ ซึ่งจะเนี่ยนะครับสปริงตัวเนี้ย ผมหาอยู่ตั้งนานนะครับว่าจะไปใส่ในส่วนไหนของโคมไฟอันนี้นะครับเพราะว่ามองดูด้านในแล้วมันก็ไม่มีที่จะใส่นะครับเดี๋ยวผมจะบอกนะครับใน เวลาถัดไปอีกสักพักนะครับคือวิธีแกะออกมาก็ไม่ยากนะครับก็งัด จะมีขาอยู่6ทั้งหมดนะครับ งัดออกมานะครับก็จะเปิดหน้าของเป็น พลาสติกนะครับครอบไว้ออกมา ก็ไม่ยากนะครับแล้วก็หมุนหลอดซึ่งจะเป็นหลอด LED นะครับรุ่นนี้18 วัตต์นะครับ จะไม่มีสตาร์เตอร์นะครับส่วนตัวนี้ฝาด้านในก็บีบแล้วก็กดขึ้นมาได้เลยนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับตรงนี้จะไม่มีน็อตขันไว้นะครับจะเป็น ขาล็อกนะครับนี่นะครับด้านในก็จะมีที่ต่อ สายเข้าไปนะครับสายไฟเข้าไปตรงนี้จะเป็น terminal นะครับจะบอกตำแหน่งสายไฟเป็น neutral กับลายไว้นะครับ L กับ N นะครับ ลำดับต่อไปผมก็จะ พูดถึงตัวที่ ตรงนี้นะครับ connector ถ้าสายมันใหญ่เป็น VF นะครับก็ต้องแหย่เข้าไปตรงนี้นะครับในกรณีถ้าจะใช้ connector ก็ได้นะครับถ้าไม่ใช้ก็ตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับก็คือต้องใช้คัตเตอร์กรีดนะครับปาดไปตรงๆนะครับเดี๋ยวผมจะปาดให้ดูใน อีกสักพักหนึ่งนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับที่คำรับชมนะครับเนี่ยอันนี้จะเป็น connector นะครับ ซึ่งวิธีใส่ก็ไม่ยากนะครับหมุนออกมานะครับมันหมุนได้ทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วก็ดันตัวพลาสติกเมื่อกี้นะครับ ออกไปก่อนนะครับซึ่ง เขามีให้เราเลือกนะครับว่าจะใช้ตัวนี้หรือจะใช้ตัวที่ติดมาคือตัวนี้นะครับ นะครับ อันนี้ผมก็จะ ถอดออกมาก่อนนะครับซึ่งมันจะมีสลักของมันอยู่นะครับเวลาเราใส่เข้าไปนะครับ ผมจะใส่ตัวนี้ให้ดูนะครับเป็น connector กันน้ำนะครับซึ่ง เวลาใส่นะครับก็ถอดออกมาอย่างนี้นะครับ หันด้านที่เป็นหยักๆนะครับออกด้านนอกนะครับ ดันเข้าไปนะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเราใส่สายไฟเข้าไปก่อนนะครับตรงที่ผมจับซ้ายมือนะครับ แหย่สายไฟเข้าไปก่อนแล้วก็แหย่เข้าไปด้านในนะครับแล้วก็หมุนขันล็อกไว้แบบนี้นะครับแล้ว ข้างในก็จะเป็น เกลียวแบบนี้แล้วก็หมุนเข้าให้แน่นนะครับมันก็จะบีบสายไฟนะครับซึ่งถ้าเป็นสายไฟใหญ่ สายไฟ VF เบอร์ 1.5 มันก็จะล็อกไว้พอดีนะครับกันน้ำนะครับในกรณีที่เราใช้ตัว อีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งจะเป็นกันน้ำเหมือนกันที่เขาแถมมาให้ในเซ็ตนะครับก็จะเป็น อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับเนี่ยนะครับ เวลาใช้ก็ดันเข้าไป จะมีล็อกนะครับก็จะมีล็อกของเขาอยู่นะครับ ดันเข้าไปในล็อกเสร็จแล้วก็ใช้คัตเตอร์ปาดตรงๆนะครับ เดี๋ยวผมจะปาดให้ดูนะครับว่าปาดแบบไหน ซึ่งสายไฟที่ผมจะใช้มันจะเป็นสายไฟ THW นะครับ ก็คือ ปาดตรงๆแล้วก็แหย่เข้าไปนะครับ มันก็จะเหมือนลักษณะของตู้คอน sumer นะครับจะเป็นพลาสติกที่ กันน้ำนะครับตามเครื่องทำอุ่นก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับมันจะยืดหยุ่นได้ครับเวลา แหย่สายไฟเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะบีบสายไฟให้สนิทนะครับมันจะไม่ทำให้มีช่องรูนะครับมีก็อาจจะน้อยนิดนะครับมันก็สามารถที่จะกันน้ำได้นะครับส่วนแหวนนะครับ แหวนตัวนี้ก็จะเป็น เอาไว้ ล็อกขาที่จะล็อกตัวโคมไฟตัวนี้นะครับเนี่ยนะครับ แต่ต้องถอดออกมาก่อนนะครับถึงเราถึงจะไปเจาะน็อต เจาะใส่พุกได้นะครับงัดออกมาเลยนะครับ เนี่ยนะครับตัวนี้ในกรณีที่ติด กับ ผนังนะครับก็ต้องนำไป mark ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะ บอกวิธี mark ในกรณีที่เราไม่ต้องวัดนะครับไม่มีตลับเมตรนะครับเราก็สมมติว่าพื้นตรงนี้นะครับเป็นผนังนะครับ เราต้องใส่แหวนก่อนนะครับเจาะพุกก่อนนะครับ พุกก็จะเป็นเบอร์ 7นะครับ อันนี้คงไม่ยากนะครับ ในกรณีที่ไม่ได้วัดไม่มีตลับเมตรนะครับเราก็ใส่มันเข้าไปก่อนเลยเนี่ยตัวนี้นะครับที่ผมงงอยู่นะครับว่ามันมาใส่ตรงไหนนะครับ อันนี้นะครับ คือเขาให้มา เอาไว้สำหรับ ห้อยนะครับไอตัวนี้นะครับ ไอสามเหลี่ยมเนี่ยนะครับใส่กับตัวนี้แล้วก็เอาหลุดไปไหนแล้ว ใส่กับตัวที่จะไปยึดกับผนังเนี่ยแหละครับในกรณีที่ คือไม่เจาะพุกขันขาตัวนี้ติดกับผนังก็คือใช้ตัวนี้ห้อยนะครับ นี่นะครับ เขาจะให้มา2อันพอดีนะครับก็คือมันจะเข้าไป ในขาของตัวนี้พอดีนะครับ ทั้ง2อันเลยในกรณีที่ห้อยนะครับไม่ใช้ยึดติดกับผนังโดยตรงนะครับถ้ายึดติดกับผนังโดยตรงต้องใช้ตัว U แบบเมื่อกี้นะครับเนี่ยนะครับ อันนี้ ในส่วนตรงนี้งานนี้ผมไม่ได้ใช้ก็คือไม่ได้ใช้ตัวนี้ครับก็ ติดกับ ผนังไปเลยนะครับก็ต้องใช้พุกเจาะยึดตัวที่เป็นตัว U นะครับที่วางอยู่พื้นนะครับนี่คือ ทีนี้เวลา mark นะครับซึ่ง เวลา mark เนี่ย ถ้าไม่ใช้ตลับเมตรนะครับ น็อตที่จะขันก็จะเป็นน็อต ขนาด1นิ้วนะครับ จะเป็นเกลียว ปลายแหลมนะครับ แล้วก็ใส่แหวนแบบนี้นะครับ ก็คือหลังจากเราเจาะใส่พุกเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการ mark นะครับ ก่อนที่จะเจาะใส่พุกนะครับก็คือนำโคมตัวเมื่อกี้แหละครับมันจะมีร่องทางซ้ายขวานะครับนะครับ เห็นร่องนะครับ เราก็จะเจาะตรงไหนจะยึดตรงไหนเราก็นำเดี๋ยวนะครับ เราก็นำไปทาบก่อนอย่างนี้นะครับแล้วก็ mark ทั้งสองฝั่งนะครับ เนี่ยนะครับ ในกรณีเป็นผนังนะครับอันนี้ผมจะทำตัวอย่างให้ดูนะครับขีดไว้ก่อนนะครับใช้ดินสอขีดไว้ เนี่ยนะครับขีดไว้แล้วก็ ทางขวาด้วยนะครับแล้วก็ mark นะครับตรงกลางนะครับที่เราจะเจาะรูใส่พุกนะครับเพื่อที่จะยึดขาตัวยูเมื่อกี้นะครับทั้งสองตัวเข้าไปกับผนังปูนนะครับ หรือไม่กับโครงเหล็กอะไรก็ว่าไปนะครับในกรณีที่ไม่ห้อยนะครับที่ไม่ใช้ไอ้สามขาที่ผมงงอยู่อีกตัวนั้นนะครับไอ้นี้นะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของสายไฟตัวเมื่อกี้นะครับก็คือ วิธีการปาดนะครับใช้คัตเตอร์ปาดแบบนี้นะครับปาดให้ตรงๆนะครับ กรีดลงไปตรงๆนะครับ อย่าไปตัด ขาด ที่เป็นปุ่มออกเลยนะครับเพราะว่ามันจะเป็นรูใหญ่นะครับ ปาดไปตรงๆเหมือนเราเฉือนอะไรเนี่ยครับเนี่ยครับมันก็จะรูปร่างก็จะเป็นแบบนี้นะครับเราก็แหย่สายไฟเข้าไป ก็เข้าไปต่อ กับ terminal ข้างในได้เลยนะครับตอนนี้ เนี่ยนะครับ อันนี้ผมจะ บอกวิธีต่อนะครับถ้าสายไฟที่เราเดินมาสีแดง แทนตำแหน่งแทนค่าด้วยเป็นลายนะครับสีแดงก็เข้า ในส่วนของที่เขียนว่า L นะครับแล้วก็สีฟ้านะครับเป็น neutral ก็เข้าในตำแหน่งที่เขียนว่า neutral ก็คือตัว N นั่นเองนะครับอย่างไม่ยากนะครับ วิธีการต่อ เนี่ยนะครับโคมไฟกันน้ำกันฝุ่นก็ติดตั้งไม่ยากนะครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกการรับชมนะครับที่รับชมมาจนจะจบคลิปวิดีโอท้ายนี้ผมก็ไม่มีอะไรให้ สวัสดีปีใหม่กันทุกท่านนะครับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรให้ทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความสำเร็จนะครับตลอด ปี 64 และตลอดไปนะครับ ท้ายนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ